ไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเริ่มระบาดมาจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน และได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกจนมาถึงประเทศไทย ซึ่งมีผู้ติดเชื้อคนแรกในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นหน่วยงานที่เป็นด่านหน้าในการสกัดกั้นและป้องกันการหลบหนีเข้าเมืองของคนต่างชาติในการลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย ดังนั้นการป้องกันตนเองจึงเป็นวิธีการที่สำคัญที่สุดด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ D Social Distancing เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร M Mask wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand washing ล้างมือบ่อยๆ T Testing การตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า T ไทยชนะ สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนเข้าออกสถานที่สาธารณะทุกครั้ง เมื่อติดเชื้อแล้วต้องทำอย่างไร นาทีที่รู้ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณจะกลายเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน ให้ตั้งสติและไม่ต้องตกใจ โทรไปที่โรงพยาบาลที่คุณตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ขับรถมารับตัวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไป ซึ่งจะมีโรงพยาบาลที่รองรับทั้งของรัฐและเอกชน กรณีที่เตียงไม่เพียงพอ ให้ติดต่อสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งหกหกแปด และในปัจจุบันสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่รับแจ้ง กรณีที่คุณติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และต้องการติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้ทางภาครัฐยังร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อจัดเตรียมโรงพยาบาลสนาม ซึ่งกระจายไปยังแต่ละพื้นที่ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีก สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนจะต้องป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการไปยังพื้นที่เสี่ยงนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สตม.ห่วงใย ห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน